สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องตามใจฉันนะคะวันนี้ป้าพรจะพาคุณผู้ชมนะคะ มาใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะที่รัฐบาลเขาให้อีกแล้วนะคะวันนี้มาที่ร้านนี้เลยนะคะร้านแจ๋วนะคะร้านแจ๋วสามชุกนะคะอยู่ข้างธนาคารออมสินแถวธนาคารออมสินแต่ว่าข้างๆเคอรี่สามชุกนะคะ แถวกับธนาคารออมสินเลยนะคะเขาก็จะมีป้ายขึ้นเลยนะคะว่าร้านนี้เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนี่ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะคุณผู้ชมใครจะซื้อเกี่ยวกับเรื่อง เดี๋ยวพาไปดูด้านในเลยเยอะมากเกี่ยวกับเบเกอรี่อะไรต่างๆนานานะคะมีแก้วมีช้อนมีอะไรสารพัดเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ เราจะมาซื้อถ้วยพลาสติกนะคะนี่เยอะมาก ถ้วยพลาสติกหลากหลายไซส์มีแก้วพลาสติกใส่น้ำนะคะแล้วก็มีอุปกรณ์ทำขนมนะคะคุณผู้ชม ร้านนี้นะคะแล้วก็มีพวก อะไรเนี่ยพวกซอส ซีอิ๊วขาวอะไรอย่างนี้มีด้วยนะคะคุณผู้ชม มีปลาร้าพี่ไม้ <laughs> ปลาร้าพี่ไม้ขวดเท่าไหร่อะ ขวดเท่าไหร่ปอดูที่
35
อ๋อปลาร้าพี่ไม้35 <laughs> โอเคก็มีเครื่องทำพวกเบเกอรี่ขนมต่างๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูแก้วเราจะซื้อแก้วนะคะแก้วก็มีฝามีฝาและไม่มีฝานะคะเราเอาแก้วไซส์นี้ เอาไซส์นี้ นี่เราจะมาซื้อ แก้วพลาสติกมันก็ถือที เราจะซื้อแก้วพลาสติกไซส์นี้เดี๋ยวเราพาเดินชมข้างในนะคะว่าข้างในร้านเขามีอุปกรณ์อะไรอีกนะคะแล้วก็มีถ้วยนะคะถ้วยโฟมถ้วยใส่ขนมกับข้าว สารพัดเลยมีถุงด้วยนะคะคุณผู้ชม
ได้ไม่เจอตี 5
ค่ะ แล้วก็ มีพวกเครื่อง มีน้ำหวานน้ำผลไม้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชม นี่ ค่ะนี่ คุณผู้ชมที่แบบว่าอยากจะซื้อนะคะ มีfruit salad ด้วยนะคะ อยากจะซื้อไปดื่มเองหรือว่า ร้านค้าอะไรอย่างนี้ซื้อไป ชงขายอะไรประมาณนี้นะคะก็ใช้ได้นะคะคุณผู้ชม โอเค เยอะแยะมากมายเลยค่ะคุณผู้ชมถุงหิ้วถุงร้อนถุงเย็นอะไรอย่างนี้นะคะ คุณผู้ชม นี่ พาชม เยอะแยะมากมายแต่เกี่ยวกับเรื่องขนมอะไรนี้มีครบเลยค่ะคุณผู้ชมมาได้เลย นี่อุปกรณ์ มีแป้งทอดกล้วยแขก นี่ สีผสมอาหาร โอเค
อะไรป้าเจอป้า
หาเจอแล้วเจอแก้ว
เจอแก้ว
<laughs> จะซื้อแก้ว นม มีนมด้วยนะคะ มีนมข้น ขอโทษนะคะ โอเค มีขนมปังก็มีนะคะ เวเฟอร์ แล้วก็มีเป็นพวก วิปปิ้งครีมอะไรพวกนี้นะคะ ที่ต้องแช่ตู้เย็นตลอดนี่อะไรโอเค ประมาณพวกนี้เขาก็มีนะคะ โอเค นี่เฟรนช์ฟรายก็มีนะคะคุณผู้ชม นี่ ใช้ได้ทุกอย่างนะคะ โครงการคนละครึ่งที่รัฐบาลเขาจัดให้เรามานะคะ ก็คือซื้อได้ทุกอย่างถ้าร้านไหนเข้าร่วมนะคะ ในร้านนั้นขายอะไรซื้อได้ทุกอย่างไม่จำกัดว่าจะต้องเป็นข้าวของเครื่องใช้หรือว่าจะต้องเป็นขนมอย่างเดียวหรือ อะไรอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือที่ร้านมีอะไรใช้ได้หมด ซื้อได้ทุกอย่างที่เขามีในร้านนะคะ เดี๋ยวเรารอสแกนเพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อต้องสแกนเหมือนกัน นี่ก็มีนะปืนยิงแก๊ส น้ำมันพืช
อ่ะน้องซื้อของเท่าไหร่เท่าไหร่คะ
เดี๋ยวเราจะสแกนนะคะ
โอเค อันนี้ 65
ก็เลยนิ้ว
เดี๋ยวเราจะสแกน
อ่ะสแกน
สแกนปิ๊บ
เพราะว่ามันเป็น
เราก็เปิดหน้าแอปนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเราจะสแกน QR code ของร้านค้า เจ้าของร้านกำลังเปิด QR ให้เราสแกนนะคะ อันนี้เราก็ได้ละ ร้านค้าก็เปิดปุ๊บ เราก็ไปสแกน QR code ร้านค้านะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ดูยอด เดี๋ยวร้านค้าก็จะใส่ว่าเราซื้อของเท่าไหร่
กด
ถูกไหมคะ
โอเคจิตสุภา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
สุขเพื่อนเรียบร้อยค่ะ
ใช่ค่ะ
โอเค ร้านก็จะได้รับเงินเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
เสร็จเรียบร้อย
มีเศษ50เลย
มีเศษ50 สตางค์
มันก็ต้องไปซื้อไอ้ที่มันมี
50
<laughs> เลยมีเศษ 50 สตางค์
ไม่ใช่ 50 ตังค์ไม่ต้องกังวลเดี๋ยวมันก็เป็นบาทรวมกับเรา
เป็นเศษ
เดี๋ยวเราก็กว่าจะใช้ เดี๋ยวเราก็มีเศษอีก โอเค เราก็ได้แล้วหนึ่ง
อุ๊ยชอบที่มันเป็นจุด
เราก็ได้แก้วมาแล้วนะคะคุณผู้ชม นี่ซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ภารกิจเสร็จสิ้นก็คือได้ของตามที่เราต้องการนะคะ ว่าไม่จะซื้อเท่าไหร่นะคะ ก็ใช้ได้หมดเลยนะคะ คุณผู้ชม ร้านแจ๋วสามชุกนะคะ อยู่ข้างธนาคารออมสินนะคะ อยู่ข้างธนาคารออมสิน แล้วก็ติดกับเคอรี่นี่เลย นะคะ ติดเคอรี่เลยค่ะ สาขาในตลาดนะคะเคอรี่ นี่ร้านแจ๋ว โอเคนะคะคุณผู้ชมขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับชมและติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะ ไว้เจอกับป้าพรคลิปหน้าค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะ